สวัสดีค่ะ ร้าน อ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้พาลูกค้ามาดูกับเครื่องสีข้าวนะคะ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ SATAKE ค่ะ รุ่น จี พี เอส สามห้าศูนย์ นะคะ อัตราการสีข้าวตัวนี้นะคะ ก็อยู่ที่ สามร้อย กิโลต่อชั่วโมงนะคะ เอาเป็นลักษณะรอบๆนะคะ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อนะคะ เป่าแกบออกมา ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่เราจะใส่ข้าวเปลือกนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบตะแกรงโยกนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดชั้นค่ะ เจ็ดชั้นนะคะ เดิมตัวนี้จะเป็นไฟสองร้อยสามเฟสนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ารับเราก็จะแปลงไฟให้นะคะ เป็นไฟบ้านลูกค้าเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเครื่องตัวนี้กันเลยค่ะ นี่นะคะ ท่อปล่อยแกบมันก็จะเป็นลมเป่าแกบออกมาทางด้านหลังนะคะ ข้าวที่ผ่านการอ่าเขย่าของขาดแล้วนะคะ เปลือกมันก็จะหลุดนะคะ แบบนี้เนาะ ข้าวที่ได้ออกมานะคะ มันก็จะไม่มีข้าวเปลือกปนเลยนะคะ แบบนี้เลย การทำงานนะคะ ก็ค่อนข้างไวนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ก็สอบถามเราเมียเรามาที่เพจร้านนะคะ เก่าญี่ปุ่น อ.รุ่งเรืองพาณิชย์ค่ะ ถ้าชอบคลิปของทางร้านก็ช่วยกดติดตามมาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ